เซียนเอกอยากช้อนปลากัดป่าที่เป็นปลากัดป่าลูกทุ่งจริง ๆ อย่างนี้ครับพี่เซียนเอกอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับอ่าเป็นเขตติดต่อกับจังหวัดพิจิตรมีเพื่อนๆน้องๆคนไหนครับ ที่อยู่จังหวัดพิษณุโลก แล้วอยู่จังหวัดพิจิตรครับอ่าแล้วมีหมายช้อนปลากัดป่านะ เด็ดๆนะครับทักมาหาพี่เซียนเอกหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายงานนะครับ พี่เซียนเอกจะไปถ่ายน้องๆอ่าอยากได้แบบวิถีนะครับ ชนบทแบบเด็กน้อยชนบทเนี่ย อ่าไปหาช้อนปลากัดกัน อยากรู้ว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะครับ ใครอยู่พิจิตรนะ ใครอยู่พิษณุโลกนะครับ แล้วมีหมายดีหมายเด็ดนะ อยากให้พี่เซียนเอกไปถ่ายนะ ทักมาหน่อยครับ ทักมาหน่อยนะ พี่เซียนเอกก็อยากไปร่วมถ่ายงานด้วย แล้วก็ไปร่วมช้อนปลากัดด้วย คือแบบอยากได้ความสนุกสนานนะครับ อยากได้มิตรภาพจากเพื่อนๆน้องๆนะครับ อ่า ใครอยู่พิจิตรพิษณุโลกนะครับ ทักมาพี่เซียนเอกเลยนะ เราจะได้มาออกคลิปช่องพี่นะครับ แล้วเราจะได้ทำคลิปสนุกๆร่วมกันนะ อาจจะมีโปรเจกต์ต่อไปในการไปช้อนปลากัดในที่ต่างๆนะครับ ใครอยู่พิจิตร ใครอยู่พิษณุโลกนะครับ พี่เซียนเอกสามารถเดินทางไปหาได้นะครับ อ่า มีหมายเด็ด ๆ บอกกันบ้างนะ แล้วเดี๋ยวพี่เซียนเอกจะไปอ่าถ่ายงานพี่เซียนเอกไม่เอาปลาเลยนะครับ ไปถ่ายงานนะครับ แล้วน้องๆช้อนปลาได้น้องๆก็เอาปลาไป พี่เซียนเอกอาศัยไปถ่ายงาน อาศัยไปเก็บบรรยากาศสนุกๆของอาวิถีเด็กบ้านนอกเด็กชนบทอย่างพวกเรากันนะครับ